สำบายดีทุกคนสำบายดียามแลงทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็คือเฮาก็อยู่ที่เฮือนครัวทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสามโมงจะเข้าสี่โมงแล้วทุกคนเนาะบ่ายสามบ่ายสี่แล้วทุกคน เห็นแวบๆบ่ทางพุ่นนะ ผู้ใดเด้เนาะ ตึกกระดุงอยู่ทางนี้ทุกคน ก็คือแม่ของเฮานั่นเองทุกคนเอ้ย ฝนตกเนาะตั้งแต่เช้าทุกคนจนฮอตตอนนี้ก็บ่ายสี่แล้วเนาะ บ่ายสี่โมงแล้ว ฝนก็เริ่มเศร้าเลยทุกคนเลย นี่น้ำก็คือท่วมเลยเนาะ ทางพี่ก็คือกันทุกคน แต่ว่าหน้าเขาบ่ท่วมได้ล่ะ เพราะว่าเขาหน้าเขาอยู่โพนทุกคนเนาะอยู่สูงเนาะน้ำก็เลยไหลมาลงที่หน้าเฮาทุกคนก็เลยเห็นให้หน้าเฮาเป็นประมาณนี้ทุกคนสบายดีจ้าก็พบกันในมื้อวันศุกร์ในทุกคนเนาะ วันศุกร์เนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อขายเลขทุกคน เป็นมื้อขายหวยเนาะแต่ว่าเฮาก็ตั้งโต๊ะเลขแล้วเรียบร้อยทุกคนโต๊ะขายหวยแล้วเรียบร้อยเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็คือเฮาก็มีหน้าที่เนาะรับผิดชอบทางด้านเฮือนครัวทุกคนก็คือต้องได้ล้างถ้วย นี่ล้างถ้วยแล้วก็ จะต้องนี่ ดังไฟหนึ่งเข้าพร้อมทุกคนพูนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของเฮาเองเนาะ มันนี้ก็เฮ็ดเวียกเฮือนเวียกซ่านก่อนเนาะ จึงไปขายเล็กจึงไปเฮ็ดเวียกของเจ้าของทุกคนเลย นี่ มื้อนี้ก็จะเป็นมื้อวันที่สิบเก้าทุกคนเนาะ มื้ออื่นวันที่เก้าทุกคนจะเป็นมื้อเข้าพรรษาทุกคน เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศยามเข้าพรรษาให้เนาะเพราะว่าเราก็เตรียมเครื่องเตรียมของที่จะไปเฮ็ดบุญเนาะ เข้าพรรษาอยู่ลาวของบ้านเฮาทุกคน ก็คือวันที่เก้าเนาะแต่บ่ฮู้ว่าเมืองอื่นแขวงอื่นจะเป็นจังใดทุกคนเนาะวันที่ใดเนาะแต่ว่าบ้านเฮาก็คือมื้ออื่นนี่เลยทุกคนวันเสาร์นี่เลยเนาะ ปะก่อนอื่นก็คือเฮาต้องได้มาล้างถ้วยแล้วก็นึ่งข้าวก่อนทุกคน เดี๋ยวเฮาเฮ็ดเวียกเฮือนแล้วเดี๋ยวเฮาจะพาทุกคนไปเบิ่งปลาที่แม่เฮาตึกกระดุงเนาะ ยอสะดุ้งเนี่ยทุกคนไปเบิ่งกันว่าลาวสิได้หลายส่ำใดทุกคนสิได้พอแกงแรงบ่นี่นะ ปะเดี๋ยวนึ่งข้าวก่อนเนาะ หวดข้าวก่อนทุกคน นะ ข้าวนี่ก็เฮาใส่ใบเตยทุกคนตอนมาตอนเที่ยงเที่ยงเนาะ ใส่ใบเตยวะแต่อีว่าสิบ่ได้นึ่งข้าวซ้ำมื้อนี้เนาะ กับบ่ได้คิดว่าสินึ่งข้าวทุกคน เพราะว่าเสียข้าวต้มมะกล้วยทุกคนเพราะว่ามื้ออื่นก็เป็นมื้อเข้าพรรษาเนาะเฮาก็ต้องได้เฮ็ดข้าวต้มมะกล้วยทุกคน เพื่อไปอ่ะวัดเนาะ ก็คือ มื้อสวยนี้ ตอนเที่ยงเที่ยงนั่นก็คือเขาไปเลาะตลาดทุกคน ไปเลาะตลาดแล้วมะกล้วยกับบ่มีเลยเนาะในตลาดนะมีหวีเดียวทุกคนหวีเดียวกะพอดีอ่า เหลืองเหลืองๆเนาะสุกเหลืองเหลืองๆอยู่แต่กะบ่สุกแห้งทุกคนอืมเฮาก็เลยบ่ได้เอามาเฮ็ดข้าวต้มซ้ำเนาะ ข้าวต้มมัดนะทุกคน ก็เลยตัดสินใจเอามานึ่งข้าวคือเก้านี่มาหนึ่ง ข้าวกินแรงซ่าวะ ข้าวมันก็หอมทุกคนคนนะ ข้าวหอม เพราะว่าเขาใส่ใบเตย พาทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปเบิ่งแม่เฮาหาปลาเนาะ <laughs> ก็คือแบบบ่ได้ใส่เกิบโบกนะคนบ่ได้ใส่เกิบบูทเลย ลุยเลยเนาะ หวังว่าจะบ่มีปิงนะจ๊ะ เพราะฉันกลัวมากเลย เพราะว่าหาเกิบโบกไม่เห็นทุกคนเลย ก็เลยใส่แบบนี้ ใจก็ย้านทุกคน ใจก็อยากไปเบิ่งเลยเนาะ นี่ อ่ะ เดี๋ยวถ้าออกก็ฆ่ามันเลย ถ้ามันจับเขาก็เขาจะฆ่ามันเลยทุกคน อู้ดนบ่ได้มาทุกคน ช่วงหน้าฝนก็คือบ่ได้มาเลยเนาะ เนาะ น้ำไหลหลายทุกคนเลย เมืองเข้าเขียวเขียวเนาะ อืม แล้ว เบิ่งเข้าเขา ก็คือเขียวสูงใหญ่ แล้วเบิ่งเข้าเขา <laughs> เห็นตัวป่าทุกคนมันนะ ขี้เหร่จังเลยอ่ะ โอ้ น้ำแฮมกับงามเลยทุกคนเนาะ น้ำแฮมกับงามเนาะนี่ ตาไปทางไหนดี แม่เขาใส่เกิบคีบไปได้เป็นบ่ ยาว่ามีปีง โอ้เถียงน้อยเขา มัวทางทุกคนน้ำท่วมทาง อุ้ย โอ้เลิกแท้คุณน่ะ เพียงพี่ ป้า มาเร็วพี่โป้มาเร็วมาเร็ว คนละทางอะไรทุกคน พวกเรือเรือเลเนาะ ตอนนั้นก็คือพ่อของเขาได้มาถางแล้วเนาะถาง หญ้าแถวนี้ทุกคน แต่ว่าช่วงฤดูฝนแล้วก็มัน น้ำมันซึมเนาะ มันก็เลยให้ต้นต้นหญ้านี้มันใหญ่ไว อ่ะ โอ้ โอ้เจ็บเจ็บ เหยียบน้ำ เบิ่งทางคนก็ยังมาน้ำทุกคนมึงนะ นางปีโป้เพิ่นก็ยังมาน้ำเพิ่นก็เลย เจ้าของไปใส่กระไปน้ำได้ส่วงนี้ได้บ่นี่ ป่ามันสิลงนี่เนาะ ได้อยู่บ่แม่ เสย โอ้เพิ่นยอป่าพุ่นน่ะ ตัวใหญ่บ่ ใส่ใส่เลยเอาเลย เดี๋ยวไปเบิ่งตามหลังกันได้ เกิดผู้ใดน้อนี่นะ ตามหาเกิบเด้อนี่ พูดให้ดำแอดเวนเจอร์เกิบเธออยู่ตรงนี้เข้าใจบ่ นี่ ตามหาเจ้าของเกิบพูดให้ดำแอดเวนเจอร์ <laughs> เกือบจะอยู่ทางนี้มาเอาด่วน <laughs> ไป อุ้ยคันเด้ คันมดกัด อ๋อขัวกันเลยมึงนะอันตรายเด้อขัวกัน หืม อึ๊บ เดี๋ยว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 มาเบิ่งนางนี้เพื่อสิข้ามได้บ่ ข้ามได้บ่ เอาถ้าเบิ่งทุกคนมันสิข้ามได้บ่ เพราะว่าขัวไม้มันก็กึกกักกักอยู่เงงเงงงับงับอยู่ มาไว้พี่โป้มาไว้ มาเร็วมาเร็ว มันอย่ามานำเนาะอู้ <laughs> ไป มาทางพี่กันดีกว่า ป้อน้ำหนองก็คือหลายแหงทุกคน พุ่นนะ ฝนตกแหงเนาะ น้ำหนองท่วมขึ้นเลย ยึงขึ้นเลย
ได้มีบ้านบ่ล้าง
เสยได้ยี่บ่
ได้
เสยมันของ ให้เรายอก่อนทุกคน
ฟ้า ล่างนะ
บาดได้บาดบ่ได้เนาะ
อืม
อืม เป็นว่างเลยทุกคนดำแบบ หยะว่างเนาะเอาไว้ใส่กระดุง ใส่
แล้วนี่ไง
โอ้มีปลานิ่ใหญ่พอบ่
เดี๋ยวความเอาเข้าไปคน
โอเคโอเค <laughs> ความนี่ก็คือแบบ อ๋อปลานิลตัวใหญ่แท้ ปุ่นนะป้า คือตัวใหญ่แท้แม่ เฮ็ดหยังกินนี่ปิ้งบ่ อือได้ปลานิลพร้อมเนาะหมานแท้เนาะนี่
ต้องทำบ้านล้าง
อืม
บ้าน
อ่ะแม่ เข้ามาบ่มีไฟเผาเฮือนนะคะ
กินกินโทษเลย
อีพวกไปซื้อห้ำ จะได้ก็ได้เมื่อเลยทุกคนเพราะว่าบ่มีไฟเผาเฮือน
อัดเหือนบ่
อัดแล้วอัดทางหน้าทางหลังบ่ได้อัด
หันเราเลย
แต่มีแต่งับไว้ เหล่ากะนี่แม่แม่แม่ เหล่าก็เอาเข้าแล้ว ป้าตุป่านะ
อืม
ได้อยู่บ่นี่บ่ได้ซ้ำ น้ำมันไหลมาทางนี้เดี๋ยวป่ามันกำลังลง นะ เงียบเงียบเนาะ บรรยากาศยามฝนตกทุกคน ตึกป่ายังมองนี้พอได้อยู่พอได้เออพอได้ หมกอยู่ทุกคนพอได้ปิ้งอยู่
มันน้ำมันล้าง
น้ำมาหลายเนาะ ตอนนี้เขาก็ว่าหลายเลยแต่แม่เขาว่าว่าน้ำยังมาหลายทุกคน ส่วนน้ำไหลคือแบบม่วนเลยเนาะจุดเพียงพี่ทุกคนท่วมเพียงพี่เลย ได้อยู่ป่ะ ได้อยู่ตัวหนึ่ง <laughs>
โอ้
ได้ตัวหนึ่ง
มีข้าวแล้ว
ตัวหนึ่งสองตัวเขาหนึ่งข้าวแล้ว
มันก็มี มีเส มี
<laughs> ยันปิง ไปทุกคนบัดนี้ก็คือเราจะได้เมื่อเลยเนาะเมื่อเผาเฮือนก่อนเมื่อก็ได้ไหมเด้อ
อืม
เมื่อเด้อหน้าตาเมื่อเด้อเดี๋ยวแม่ของเราก็จะเมื่อกันทุกคน
ใช่เหรอ
แต่ว่าเขาเมื่อก่อน
ว่าได้จัง
เพราะว่าบ่มีไผเผาเฮือนเนาะ คนมาหลายโลเลย คนอยู่เฮือนมาหลาย อึ๊บ พอเราก็ไปซื้อห้ำให้เป็ดเนาะให้เป็ดให้ไก่ เราก็เผาเฮือนคนเดียว อู้อู้อู้ อุตตะอุตตะ น่ากลัวจริงๆ เอา เกิดไผเดอร์นี่นะ บอกอีกครั้งที่สองก็เกิดไผ <laughs> เกิดผู้ดำเกิดผู้ดำเกิดผู้ใดดำแอดเวนเจอร์เอาทุกคนตอนนี้ก็คือเราก็ได้ปิดเล็กแล้วเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเฮ็ดดอกไม้กันทุกคนนี่แต่ว่าก่อนอื่นก็คือมีคนโทรมาทุกคน อ่าเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่ามันไผโทรมา อ่า ฮัลโหล เอาเปิดเสียงดังๆกันทุกคน ฮัลโหล
เอา
สบายดี
เอา
อ้าว
ยังนี่โอ้ สบายดีสบายดี
สบายดีสบายดี
สบายดีโอ้
นี่ สบายด
เฮ็ดหยังอียู่นี่
กำลังเฮ็ดดอกไม้อยู่
ว่าเฮ็ดทำไมไปสาย
ไปทำบุญจ้า
โอ้มื้อออกพรรษาเนาะมื้อวันออกพรรษา
<laughs> แม่น ออกพรรษา
อ่า
ก็ต้องได้เฮ็ดดอกไม้ เฮ็ดไปสองสองโซ่
อืม อืม
เฮากับแม่เฮานี่
แป๊บเดียว
ถ้าพูดได้สมือใดออกพรรษา
แป๊บเดียวก็เข้าพรรษาแล้วเนาะ
อื
เออเดี๋ยวเข้าพร้อมกันหลาพรรษากะ
ม อ๋อพร้อมกันบ่มื้ออื่นนี่เนาะ
มื้อน่าจะมื้ออื่นน่ะน่าจะมื้ออื่นน่ะอืมมื้อ
อ๋อ อ่าทักทาย
มื้ออื่นเข้าพรรษา
เอฟ ซี ค่ะแม่
สบายดี
สบายดี
เอฟ ซีสาวขโมนเมืองลาวสบายดี
อ่า
บ่ได้เจอกัน
<laughs> โดนเติมไหมเนาะ
โดนเลยเนาะเฮาเนาะ
ตั้งแต่ ตั้งแต่เดี๋ยวนะ อ่าจะมาส่งทางตัวนั้นเนาะ แล้วก็แยกย้ายเลยเลิดเปิดเปิงไปเลย
อืม ก็ก็หลายมื้อแล้ว
<laughs> อยู่คนละเจเลย
ก็มีทั้งฝนมีทั้งหยังช่วงนี้ก็ไปไสมาไสก็ลำบาก
อืม
ฝน
ฝนตก
เออฝนตกฝนตกตลอดแล้วก็
ก็เลยไปเสพอะไรทุกคน
ตกแห้งน้ำล่ะตกแห้งน้ำ เออก็เลยบ่ได้มีโอกาส ไปอีกนะแต่ถ้าฝนซาซามรสุมเศร้าๆก็จักหน่อย เนาะ
คือฝนซาสิ
ยังสิมีคลิป ยังสิมีคลิปการเดินทางนำกันอีกอยู่
เนาะ แน่ยังมีการเดินทางอยู่ทุกคนยังมีทริปการเดินทางอยู่เนาะ
ยังไงญี่ปุ่นฝนตกบ่ญี่ปุ่นน่ะ
ตกหากระเซา
โอ้อยู่นี่ตกเบิดมือเลย
แต่ว่าตอนแรกฝนบ่ตกเลยล่ะฝนแต่ตอนเช้า
ตกเบิดมือเบิดเวียนเลย บอก อืม
เดี๋ยวว่าเสียดอกไม้แล้วก็สิไปกินข้าวละ
ก็ดีแหละมัน อืมมื้ออื่นก็ไปเฮ็ดบุญเนาะไปเฮ็ดบุญเข้าพรรษากะกะเอ่อหลายๆทั้งไทยทั้งลาวนั่นแหละมื้ออื่นน่ะเข้าพร้อมกันเออกะศาสนาเดียวกันเข้าพร้อมกัน
อืม อ๋อมื้อเดียวกันเนาะ อ๋อ อ๋อ
มื้ออื่นวันเสาร์เออมื้อนี้ก็เข้าพรรษา อืม มื้อนี้ก็มีขบวนแห่อยู่อยู่บ้านกะ เออ
แต่ไปบ่ทันแมันบ่
เป็นกิโลเลยฮะ
<laughs> แต่ไปบ่ทันแมันบ่
ไปบ่ทันเลยจะเขาแห่มาตอนไหน
เออ
ขบวนก็ยาวเลยแหละเป็นกิโลเลยอ่ะแต่ไปบ่ทันอืม
อืม อ่าโอกาสหน้าได้ไปเฮ็ดบุญคราวเดียว
ก็บ่เป็นหยังก็บ่เป็นหยังเออไปเฮ็ดบุญเอามือไปเฮ็ดบุญเออ เอฟ ซี ทุกคนก็ไปเฮ็ดบุญแหละนะเข้าพรรษา
อ่าทุกเอฟ ซี ทุกคนก็น่าจะไปเฮ็ดบุญคือกันเนาะ
เข้าพรรษาสามเดือนฮะ
มื้ออื่นนี่แหละทุกคนพร้อมเดียวเลย เอฟ ซี กัน
พร้อมพร้อมเดี๋ยวเลยเห็นปะ
อืมน่าจะพร้อมกันเลย
อืม
แม่นถ้าฝั่งไทยกับฝั่งลาวมันตรงมือกันแล้วน่าจะ
อืม ก็
มือเดียวกันเลย
ก็เป็นประเภทนี้เป็นฮีตข้องนี่แล้วเป็น มันอยู่แล้วอืมมีมาตั้งแต่พุทธกาลพุ่นละอืมมีมาตั้งแต่พุทธพุทธกาล
เนาะ เออ คือคือกันคล้ายๆกันนี่แหละ วัฒนธรรมนะ
อืม เพราะว่าเหตุผลที่เข้าเข้าพรรษานี้แต่กี้นี้ก็ก็เป็นการให้พระนะ บ่ต้องธุดงค์บ่ต้องออกไปไส
อ๋อ บอก
อ่าสมัยพุทธกาลก็คือให้พระอยู่กับที่อยู่กับมอง เพราะว่าการเดินในช่วงหน้าฝนนี้ชาวบ้านเขาปลูกเขาเอ่อยานพระไปเหยียบเขาเหยียบอย่างเขาแล้วก็
อ๋อ อ๋อ
เออแล้วก็ ให้จำพรรษาก็เป็นจำพรรษาอยู่ในวัดนั่นแหละ
ในช่วงเข้าพรรษาได้
ประมาณนี้
อ๋อเรื่องของ
เออแล้วก็ให้ชาวบ้านได้มาเฮ็ดบุญ
ตะกี้ตะกอน
ได้มาเฮ็ดบุญนำ
อืม
ก็เลย หลายพันปีมากก็เลย ก็เลยยึดติดกันมาจนจนสมัยนี้แหละศาสนาพุทธมีมาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดปี
อ๋อ แบบนี้นี่เอง อ๋อ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดปีได้ศาสนาพุทธนะ
หลายพันปีเนาะ
อืม เออจะนับถือพุทธอยู่อ่ะ
เคยพูดอยู่
ครับ
เกี่ยวจะไปเฮ็ดบุญอยู่นี่
เออไอ้บุญกันนั่นแหละกับศาสนาพุทธ
อ่า
อืม
กินข้าวละ
เอาเรียบร้อยแล้วตอนนี้กำลังจะเข้านอนแล้วเนี่ยฝนตกอากาศกำลังดี
หมออ๋อ
กำลังดีเลยฝนฝนแบบโปรยๆแบบได้ยินเสียงสังกะสีตกแตกตกแตกตกแตกน้ำฝนหยดจังซี่เนี่ย หลับดี <laughs> อ่า
อืม อ่ะวันนี้เราขอตัวเฮ็ดดอกไม้ก่อน
เนี่ย เอาเฮ็ดทำไมบอก
เดี๋ยวเฮ็ดดอกไม้แล้วก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวแม่นโอเคหน้า
เอาเอาเอาโอเคโอเค เอา แล้วจริงแล้วจริงว่ากัน selection กัน
โอกาสหน้าค่อยพอกันใหม่
สบายดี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 
สบายดี สบายดี
สบายดีสบายดี
<laughs> โอเค บ๊ายบาย อ่าทุกคนไอพุทธดำแอดเวนเจอร์โทรมานะจ๊ะ นี่โทรมาลินอยู่เดี๋ยวทุกคนเลย โดนโทรมาเนาะ ป้าบัดนี้เราก็จะเริ่มเฮ็ดดอกไม้เนาะ อืมแต่คือยังไม่ได้กินข้าวเถื่อทุกคนเฮ็ดดอกไม้แล้วจะไปกินเนาะ ทางผมก็จะเฮ็ดบุญคือกันอายเพิ่นว่า <laughs> ต้องได้เคาะอ่ะทุกคนเพราะว่ามัน มันบ่ลงล็อกเนาะต้องได้เคาะมันตลอดเลย งงแฮง <laughs> อ่าทุกคนเดี๋ยวเราจะเฮ็ดดอกไม้ไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นก็จะพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศเนาะ บุญตักบาตรเข้าพรรษาทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งว่าเราจะไปวัดใดนำกันเดี๋ยวรอชมนะจ๊ะนี่ ส่วนแม่ของเราก็คือ <laughs> เรากำลังเฮ็ดกินอยู่ทุกคน เรากับต่างเฮ็ดดอกไม้แล้วก็ต่างเข้าเฮือเลยเนาะเพราะว่าหากขายเลขเศร้ากินนี่ มา นี่ ดอกไม้ที่เราจะใส่ก็คือจะเป็นดอกพุดทุกคน ดอกพุดขาว มา อ่าทุกคนก่อนที่เราจะไปเฮ็ดดอกไม้ต่อเนาะ เราก็จะมากินข้าวค่ะทุกคนเมนูของเราวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนเนาะ
กันอะ
อันนี้จะเป็น
ไปอะ
ปิ้งปลานิ่นทุกคนปลานิ่นก็คือหาเองนะทุกคนปลาที่ทุกคนเห็นนั่นแหละที่แม่ฮัตเตอร์กระดุงนั่นแหละ และนี่จะเป็นแกงป่าใส่สาร และกันนี่ก็คือหมากกล้วยต้มหมากกล้วยปิ้งหมากกล้วยต้มแม่นแหละ <laughs> หมากกล้วยปิ้งมันก็จะอันนั้นเนาะ อันนี้หมากกล้วยต้มทุกคน ปะบัดนี้เขาจะมากินทุกคนกินข้าวกินคนเดียวเพราะว่าแม่ของเขาก็กินแล้วเรียบร้อยแม่นบ่แม่ เอาแม่ทักทาย เอฟ ซี แน่สบายดีเร็ว <laughs> สบายดีแน่
สบายเลย
<laughs> ตลอดเลยตลกเลยเอาทุกคนประมาณนี้เนาะมามาเดี๋ยวมากินข้าวกันทุกคนมามาทุกคนมากินข้าวทุกคน
กินข้าว
เออมีข้าวอันนี้เป็นสีนะเนาะสีเขียวๆเนาะ เพราะว่าข้าวที่เป็นสีเขียวทุกคนข้าวอันนั้น แส่ใบเตย หอมด้วยเนาะอืม หอม อืมกินคนเดียวพร้อมมาแซ่บแล้วนี่แม่เอากินต่อแม่ <laughs> แม่เอาข้าวมาเบิ่งนี่เนาะ ดีแต่ดีเนาะ อืมป่า ป่าทุกคน ป่านิน
แกงให้มาหมดแล้วก็ซื้อตู้ไปเด้อ
อือฮึ
แกง ที่เทาะกิน
กับป่า ตำเกียว เฉพาะกล้วยปิ้งกับนี่นะ
เทาะกินนะ
อืม
มันกินชามน้อย จะหอนหอน
แซ่บเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงอ่ะ มีปลาไข่เป็นมาไหม
อืม
อืม ช่วงน้ำฝนปลามันวางไข่ทุกคน หวานอยู่บ้างเนี่ย
เหนียวคักแล้ว
อืมเหนียวว่ะ ไปซื้อมาตลาด มาจากตลาดทุกคนที่ประเทศข้าวต้มมะกล้วยนะข้าวต้มมัด แล้วมาครับมะกล้วยมันบ่สุกปานใดเนาะ ก็เลยได้เอามา ต้มอ่ะ อืมเหนียวค่ะ ชิ้นนั่นเนาะบ่มีในผมจ้ะ
เอามาคัก
อืม แล้วอ่ะ หวานเลย เอาทุกคนเดี๋ยวเราขอตัวกินข้าวก่อนเนาะแล้วก็ไปเบิ่งผลงานที่เราเฮ็ดดอกไม้กันอยู่ทางเทิงเฮือนทุกคนเดี๋ยวเรากินข้าวแล้วก็จะไปเด็ดดอกไม้ ดอกพุดเนาะแล้วก็ไป อ่าเฮ็ดดอกไม้ตื่มอีก เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อน เอาทุกคนตอนนี้ก็คือเราก็กินข้าวแล้วเรียบร้อยเนาะนี่แล้วเราก็เฮ็ดดอกไม้แล้วเรียบร้อยนี่สองส่อทุกคน น่ะ ยังไงทุกคนงามบ่นี่โอ้ นี่ก็คือดอกไม้ที่เราจะไปเฮ็ดบุญในมื้ออื่นนี่ทุกคนเนาะก็คือเตรียมพร้อมไว้ตั้งแต่มื้อนี้ทุกคนทั้งเครื่องอ่าตักบาตรและก็ดอกไม้เนาะธูปเทียนต่างๆทุกคนต้องเตรียมไว้ตั้งแต่มื้อแรกนี้เลยมื้ออื่นก็คือตื่นเช้ามาก็คือไปเลยทุกคนไปตักบาตรเลยเนาะ ประมาณนี้ทุกคน ดอกไม้จ้า เอาทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนเนาะก็คือเป็นมื้อที่เราได้เตรียมเครื่องเตรียมของทุกคนเนาะก่อนที่เราจะไปเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลในมื้ออื่นทุกคนมื้ออื่นก็จะเป็นมื้อวันเข้าพรรษาวันที่เก้าแล้วบ่ฮู้ว่าทางฝั่งไทยจะเข้าพรรษาพร้อมกันกับฝั่งลาวหรือบ่ทุกคนเนาะก็ลืมก็อย่าลืมคอมเมนต์ทุกคน ส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนขอบใจทุกคนที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดจ้านอนหลับฝันดีเด้อบ๊ายบาย เลขกับถือซะทุกคนออกศูนย์ หนึ่งเจ็ด ออกศูนย์หนึ่งเจ็ดมาถือซะ บ๊ายบาย